งานเลี้ยงขอบคุณเกษียณอายุราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 26 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณด้านหลังสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมงานเลี้ยงขอบคุณให้กับข้าราชการตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ที่ปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่เกษียณอายุราชการจำนวน 5 นาย ภายใต้ชื่องานวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ โดยมีนายสุพจน์เสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบ พร้อมคณะกรรมการกกตร.สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ แขกผู้มีเกียรติและเพื่อนข้าราชการตำรวจแผนกงานต่างๆเข้าร่วมแสดงความยินดี โดยภายในงานจัดเป็นลักษณะในสไตล์ธีมสีแดง เนื่องจากปีนี้เป็นปีราศีมังกร ข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะแต่งกายสวมใส่เสื้อโทนสีแดง แม่บ้านตำรวจแต่งกายสไตล์อาหมวยลูกชาวจีน และมีพริตตี้แต่งกายเป็นผีกองกอยหน้าผากแปะด้วยกระดาษยัน และกระโดดไปมาเพื่อสร้างสีสันทั่วบริเวณงาน เพื่อเป็นการเตือนใจให้กับข้าราชการตำรวจที่ยังมีตำแหน่งหน้าที่อยู่ โดยในโอกาสนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจได้มอบล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดสำหรับห้อยคอให้กับข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการทั้งหมด 5 นาย ซึ่งได้รับการสนับสนุนส่วนหนึ่งมาจากห้างทองชัยวัฒน์เพื่อความเป็นสิริมงคลคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างมีความสุข พันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่ารู้สึกขอขอบคุณทุกคนที่ได้มาร่วมงานในการจัดกิจกรรมและงานเลี้ยงอำลาการเกษียณอายุราชการและเออรี่ให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดประจำปีพ.ศ. 2567 ในครั้งนี้และในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนเรื่องอาหารของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณตลอดจนความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายจนทำให้งานดังกล่าวสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีหากมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องและไม่ได้รับความสะดวกต้องขออภัยมาณในโอกาสนี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าจะได้ร่วมงานแสดงถึงความรักความสามัคคีดุจพี่น้องเช่นนี้ต่อไปอีก